แกเคยเปลือมตรงนี้
สบายดี ทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว พบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆแดดอ่อนๆ มื้อนี้ก็มา สิพามาเลาะมาเล่นมา พาเบิ่งในบริเวณ นี่ก็สิแม่นพระเอกคุ้ยนี่พระเอกคุ้ยเบิ่งเพิ่นนั่งโอ้ พระเอกคุ้ย
รกหน้าเรา ไอ้เกตหน้า
นี่
หน้าหน่อย
คนบ้านใดนี่มานั่งอยู่นี่
บ้านสมใจ
โอ้คนบ้านสมใจโอ้ คนบ้านสมใจนี่ตัวนี่ว่าจะคนบ้านใด บ้านไกลๆกันตัว จะเป็นน้ำตกเสียงน้ำตกสุซ่าสุซ่า ขอโทษขออภัยเด้อคันเสียงดัง หม่อมกายอันนู้นเต็กนะ หนูกายอยู่ออกมาดัดดัดมาอยู่บ้านมันปงลง ใหญ่มันออกนอกขึ้น กายกายจึงข้างๆ อยู่ออกมาดักเอาฟืนมาใส่ ลงไปมันใหญ่มากมัน หากมันสิทางไปหาโบสถ์ ย่านหากทางหาโบสถ์มันใหญ่ต้นนี่ ต้นใหญ่ เพิ่นขุดดินออก ขุดดินออกเพื่อเอา ท่อนไม้ท่อนหยังมาใส่หลุมออกให้มัน นี่มัน ใหญ่ไปหากมันสิ ไปทางโบสถ์ถือกับกำแพงพอดีแล้วกำแพงแก้ว เฮ็ดกำแพงก็ถือพอดีแล้ว สิกีด
สนใจ แล้วก็พูด เขา
โอ้มาแต่ไสได้ข้าวโพด
เอามาจากบ้านสมใจ
มาจากบ้านสมใจ
เนื้อหมูด้วยเนื้อหมู
โอ้ได้หอดเนื้อหมู
แล้วก็ข้าวต้มด้วยโนมาสมใจก็ให้มา
เออ
โอ้บริบูรณ์แท้
บริบูรณ์แท้
วันนี้รวย
วันนี้รวยรวย
หลวงพ่อ มีอะไร หลวงพ่อมีอะไรเดี๋ยวไปเอาลักวัวก่อน
เอาไปเอาลักวัว
ลักวัวก่อน แล้วอยู่นั่งพูดเถอะ
เบิ่งสร้างมันเฮ็ดงานทั้ง โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โอ้ย ซูมบ่ได้เนาะ โอ้เต็มแล้ว เฮ็ดงามอยู่สร้างเพิ่น เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดโบสถ์สร้างโบสถ์ สิแม่น หอระฆังโอ้ <laughs> ซุ้มประตู ซุ้มประตูทางเข้า ในวัดนี่มีทางเข้าออกทางเดียวบ่มีหลายทาง สิเป็นกุฏิหลังใหญ่ กุฏิใหญ่ สำหรับพระสงฆ์ นี่ก็สิแม่นหอระฆัง หอระฆัง
ยังสนังกูอยู่ทุกมัน นี่สนังกู จะเธอโอ้ย
เตี้ยตาก็เธอ ดีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้
จอนว่าไงเนี่ยคือการฟองนั่นน่ะ
เขาเรียกอะไรนี่ สนังงัว
บ่หลักวัว
ไม่ใช่มันสนังเนี่ยมัน
สนังวัว
สนังวัว
ไปเลยเนี่ยสนังวัว
สนังวัว
หมดสนใจเนาะเราจะสนใจเอาตะกูรู้ต้องสนใจ เอาตัวสนังโอ้ยเรื่องคุณพอสนังเกลียวได้ประมาณโอ้ยเลี้ยตุก น้องมันน้องเรื่องตอนกี่โมงกี่ลูกเรา แต่กี่โมงโมงนะครบคู่เหรอ โอ้ย นี่คือการ
ไป
แต่กินโมน ตอนที่สี่
ตาแดงแล้วเนาะตานี่
ตายนะมันดิ
โอ้ <laughs> ตา ลมมันทัง
ลมมันทัง
ขี่รถลมมันทังเลยตาแดง
ขี่รถลมมันทังเลยตาแดง
เลยตาแดง
นู่นบอกไอ้พวยละบอกไอ้พวยละ บอกไอ้พวยละ
ขี่รถลมมันทังเนาะบ่แม่นเป็นหยังดอก
จับปลานิล เฮ้ย รับลูกมอมละ โบสไม่น่ารึง ได้ชุบอยู่เลย แล้วมันเต้นตอนนั้นทำเทียตุยลูก ต้นมันนอนหนาดเนี่ย พอเราเรียกราชาทำเทียตุยลูก มือจ่อรับ แล้วเมตันจะอุทางอาทัวบัดสรัจ อ๋อก็เธอหน้าลูกสาวไม่ใช่จอกก็เราก็โถยอาบัดหรอ เราฟลาเราโอ้เราเรียกใส่ละ เธอหน้าหนอ สุด เรียนโตแล้วตัวปากจริงชาติเราขนาดซอยลงก็ได้บาดทอดตรงกันจริงชาติ โอ้นุ่มเม่นเองตัวป้าตัวเรียนโตเรียนตราจริงชาติฮ่าคุณเอง ฮ่า เรื่องเมตันจะตัวป้าโถอุทางอาโถ อาบัดเราเรียกว่าเราบอกไม่ใช่โจ ก็เราไปเพลิดตัวด้วยอาบัดอาโถอาบัดโอ้เราบอกเราไอ้เจ้าโอ้ใช่ไหมเรา คือถ้าจะอยู่ไกลจริง มันเอาเวียนแปรสลับไว้ลูก โน่ขึ้นมือ
พรมชนะพรมគ្នាដែរនោះណា <coughs> เราเลี้ยวลงตะมานะชนะมวยគ្នា เพิ่นแม็กตมุน
ปูยูรอยเนาะบูยูรุนนารึงนี่สเน่โน่อยแต่พวยมาบู คือบูมอมแจ้ฟังขโมยเราปริงโน่ตะเมนะบ้านนี่จูบแล้วบ้านมันโน่ฟังเรา
เนาะ เออมันเนาฟังเราเนาะ เนี่ยสนทนากัน รูปหล่อรูปงาม
บรักชาบูยูบูหอยบูใส่จิ๊บนะ เราก็ไม่มูวัดเราเชื่อเอง มูรู้ไอ้บรายเราสู้สู้เลยมันชอบเราพอเราช่วยบ่นลบชื่นลบไรลบชื่นลบไรสู้ลัง ไอ้ฉันรู้ก็บ่ลบบ่ไอ้ธรรมดา แต่มาช่วยนะจีดโยมงี้ก็น้อง
สร้างเพชรอยู่พูน เดินงาน เฮ็ดงานเพื่อ เฮ็ด สิเทคานเตรียมสิเทคานละ สิเป็นสถานที่ด้านนอก สถานที่ด้านนอกของวัดของว่าเฮา วัดก็ตั้งอยู่ติดถนน ตั้งอยู่ติดถนน คนละฝั่ง กับทงไฮ่ทงนา ซึ่งเป็นวัดบ้าน สมัยแต่ก่อนบ่มีป่าบ่มีดง ใส่ญาติโยมเพิ่น มอบเพิ่นถวายให้ที่ โดยหลวงพ่ออดีต เจ้าอาวาส หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสมีญาติโยมถวายที่ให้ เพิ่นก็เลย ได้มาสร้างวัดอยู่นี่ ก็สร้างมาได้หลายปีเลยเพิ่นตั้งแต่พ.ศ. 2521 เริ่ม เฮ็ดกุฏิน้อยๆอยู่ตั้งแต่ 2521 มานี่ก็67ละ21กับ67เมื่อ40กว่าปีแล้วเนาะ40ปีแล้ว40ปีแล้วกำลังได้ ซื้อวัดเพราะว่าแถวนี้มันเป็นที่ สาธารณะ ขอ บ่มีสิทธิ์หยัง ขอเลื่อนเรื่องวัดก็ยากบัดนี้ก็เลย ทางการเพิ่น อนุมัติให้ขอเลยได้ขอ ที่ตั้งวัดตั้งว่า ก็ได้มาเรียบร้อย ได้มาแล้วก็เลยสร้างอุโบสถบัดนี้ สร้างอุโบสถหลังแรก เพิ่นสร้างเพิ่นกำลังดำเนินอยู่ ดำเนินเพื่อจะเทคาน เทคาน เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาทางพี่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ผูกงัวผูกควายกันอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นฝั่งตะวันออกก็จะแม่นติดกับบ้าน ฝั่งทิศใต้ก็ ทงไฮ่ทงนา ทิศตะวันตกก็ทงไฮ่ทงนาทิศเหนือก็ทงไฮ่ทงนา มาติดบ้านแต่ฝั่งตะวันออก บ้านโยมมันมาติดมาตั้งไว้โอ้มายก อยู่นี่ คนละฝากกวัด เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ในไฮ่ในนาหัวไฮ่หัวนาเพิ่น แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อนก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ ผิดเว้าผิดบางใดก็ขอโทษขออภัยนำ ภาพบ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ากล้องเฮามันก็ คือกล้อง จำเป็นคือว่านั่นละ กล้องจำเป็นก็ต้อง เฮ็ดจังได ก็ขอโทษขออภัยกันบ่ชัดบ่เจนก็ได้ บ่ชัดบ่เจนขอโทษขออภัยขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้สร้างคลิปเฮ็ดคลิปใหม่ๆกันต่อออกมาอีก ก็สบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนเลย